เฮ้ยสวัสดีชาวเกมห้องน้ำอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาเทรดกันอีกแล้วฮะ กับการเอาตัวละครที่โคตรแรงที่สุดในเกมนะครับผมไปเทรดนะฮะเรามาดูกันว่าจะได้อะไรกันบ้างครับ กับระดับ Ultimate เจ็ตเล คือนะฮะระดับ Ultimate ของ Titan ดิวโดแมนอัปเกรดนะครับผม มี tag สี่สิบเอ็ด ด้วยนะฮะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ตัวนะครับตอนนี้ เฮ้ยเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ ตอนนี้แผลร้อนในเนี่ยของผมแทบจะระเบิดตูดอยู่แล้วนะฮะ ไอเชี่ยโคตรใหญ่เลยนะครับผม <laughs> แถมเมื่อวานกินต้มเล้งอีก ซีดจัดๆเฮ้ย และสักพักก็มีคนเทรดมาครับ กับการให้ตัวละครอะไรเรามาดูกัน เออเหอะอะไรวะเนี่ย เฮ้ออย่างนี้ไม่คุ้มเลยนะครับ เราจะไปที่ Trading Plaza กันดีกว่า แล้วมาดูกันว่า ในนี้เขาจะให้อะไรเราครับ Nope. <laughs> กับ Titan อัปเกรดดิวแมนระดับ Ultimate ที่มีอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ตัวเท่านั้นนะครับผม เลข tag lucky เนี่ย ก็ สี่สิบเอ็ด tag ด้วยนะฮะ ใคร tag หนึ่งนี่โคตรสวยเลยจี โคตรสวยเลขเป๊ะนะฮะ เริ่มดูกันว่า จะได้อะไรสำหรับตัวละครตัวนี้ เมื่อมาถึงก็ยังไม่ได้พิมพ์อะไรเลยนะครับ ผมจะทำการพิมพ์ไปก่อนนะครับว่าเราจะเทรดตัวนี้นะ และเขาก็กดมาครับ เรามาดูกันว่า จะได้อะไรกันบ้างครับผมใน อี พี นี้ เออ อะไรวะเนี่ย กล่องวาเลนไทน์นะครับผม เฮ้ย มันจะได้ที่ไหนเล่า เอาวาเลนไทน์มาแลกกับดิวโดแมนนี่ไม่คุ้มเนี่ยนะ เอาเลยครับซานต้าครับ ผมก็เลยทำการปั่นแชทสล็อตไปแบบรัวๆ เฮ้ยสล็อตก็บาแล้วเดี๋ยวก็แดงพอดี <laughs> ปั่นแชทไปแบบรัวๆเออ และก็เทรดมาพิมพ์มาบอกว่า เค โอ คืออะไร นายพิมพ์กลับด้านนะเพื่อน โอเคก็บ้าแล้วกล่องช็อกโกแลต What the fuck บอกคำเดียวเสียงที่กระปรุงกันเดียวทีเดียวเร็วๆครับผม Titan ดิวแมนอัปเกรด มีค่าแค่กล่องวาเลนไทน์กล่องเดียวเองอย่างนั้นเหรอ บ้าไปเร็ว <laughs> และรอบนี้ ก็มากับการให้ตัวละครแบบโคตรเยอะนะครับผม ก็จะมีนาฬิกาคอกแมน and ตัวละครกีกี้อีกมากมาย เจ็บจี๊ด
นุนโดย EditMeis Shop บริการรอบนี้นะครับ จะเป็นบริการสุดตึงของบริการกด game pass นะฮะ เราจะมาเน้นด้านบริการของการกด game pass เป็นสัดส่วนใหญ่ก่อนนะครับผมในรอบนี้ เรามาดูกันนะฮะ บริการกด game pass นะแล้วก็เราจะเน้นทางฝั่งของ Bloxfruits นะครับ บอกคำเดียวว่าผลแน่นๆ คูณสามคูณแปดอะไรมีให้หมดเลยนะฮะ กับบริการกด game pass เกมอื่นๆ ก็มีด้วยเหมือนกันครับผมสำหรับหลาย map กันเลยทีเดียวจนบอกว่าเลื่อนลงมาได้แบบเกลื่อนตากันเลยทีเดียวฮะ อลังการมากๆ บอกคำเดียวนะครับ ถ้าใครเล่น map ไหนอยู่เนี่ยก็สามารถอุดหนุน game pass เขาได้นะครับ โอ้มียันเบสบอลกันเลยทีเดียวฮะโคตรตึง บอกคำเดียวครับ game pass เขาจุกๆจริงๆฮะ และก็ตัดมาครับผมกับบริการรับฟาร์มของเขานะครับ บริการรับฟาร์มของเขาก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว บอกคำเดียวนะฮะว่ามีทางฝั่งของ Bloxfruits Allstar และ Toilet Tower Defense อีกด้วยครับ แต่ว่าทางฝั่งของ Allstar นะครับก็มีบริการอันครบเครื่องตึงๆกันเลยทีเดียวครับ ยันหอคอย หนึ่งร้อย ชั้นนะครับน้องๆ บอกคำเดียวว่ารับฟาร์มเวลหา โอ อาร์ บี จำหน่ายตัวละคร หรือฟาร์มตัวละครลง rate มีให้หมดเลยนะฮะ และบริการต่อไปนะครับยิ่งกว่ามีให้หมดนั่นก็คือจำหน่ายตัวละคร Toilet Tower Defense นะครับ กับบริการนี้มีตัวใหม่ๆที่เข้ามาแบบจุใจกันเลยทีเดียวครับ โอ้โห ตัวใหม่ที่เข้ามาเรื่อยๆเลย ต้องติดตามตลอดเลยนะเนี่ย และบริการฟาร์มของทาง Bloxfruits ครับผม บอกคำเดียวว่าหนักแน่นจริงๆฮะทางฝั่งของ Bloxfruits แบบเยอะมากๆนะครับ มีแทบจะทุกฟาร์มในเกมแล้วก็ว่าได้ครับ ยังไงก็ลองเลื่อนกันมาหาดูก็ได้นะฮะ บอกคำเดียวว่าเยอะมากๆนะครับ EditMeis Shop ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยครับผม โคตรตึง เอ้ย
เราก็หาแลกต่อไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้มุด วี พี เอ็น มาถึงเซิร์ฟอเมริกาเหนือใต้ออกตกกันเลยทีเดียว เรามาเซิร์ฟไหนก็ไม่รู้อะตอนเนี้ย <laughs> ที่ไม่ใช่เซิร์ฟไทยกันแล้วกันครับตอนนี้ครับ และตอนนี้ เรามาถึงเซิร์ฟ เอ่อ English on Tour หรือเซิร์ฟไหนก็ไม่รู้ ผมก็เลยทำการปั่นแชทโลกไปเลยครับผม และนี่ก็คือใน trading ไม่ใช่ plaza ครับ ใน trading อัปเกรด เอ้ยมาแล้ว คนแรก ขอชมหน่อย เอ้ย โอ้เอ้าโอ้เอ้าเจ็บเลย เจ็บจี๊ด เฮ้ย มันได้แค่นี้จริงดิ อะไรกันเนี่ย ผมไม่รู้ผมเทรดไปเทรดมาในเกมเนี่ย ผมคิดว่า ผมได้ ผมผมมันควรได้ขนาดนี้เหรอ หรือมันควรได้แค่นี้จริงเลย และนี่ก็คือตัวละครที่เขาส่งมาครับ เฮ้ย Corrupted ยังแลกมาเยอะมากกว่านี้อีก fuck เฮ้ย เฮ้ย แล้วผมก็ถอดใจ วิ่งเข้าไปมุดใน Trading Plaza อีกครั้ง และเข้ามาดูกันครับว่า ในนี้ ในเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ย เขาจะให้อะไรเราครับ มาดูกัน เออผมก็เลยพิมพ์พิมพ์ไปฮะ เรามาดูกันว่า เขาจะให้อะไรเราครับ รอบนี้ครับผมให้เป็นอัปเกรด Titan นะฮะ Cinema Man ที่มีอยู่ หนึ่ง ล้านตัวครับผม และกับนะฮะ Ultimate Jet Ray เก้าสิบเก้า unit โอ เอ็ม จี กันเลยทีเดียว ใช่ ถ้าผมแลกไปเนี่ย oh my god ของแท้ <laughs> ขาดทุนนี่ครับพี่ โอ้โห มันแลกได้แค่นี้จริงดิ เฮ้ย ซึ้งเลยนะ ให้ตายเถอะ ถ้ากดเขียวมาเนี่ย ผมจะแทบคลั่งกันเลยทีเดียวครับ แต่เขาไม่ทันกดเขียวหรอก ผมกดออกก่อน และหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ทำการไล่เทรดไปเรื่อยๆครับ ก็มาอีกแล้วฮะ กับอัปเกรดถึง สาม ตัวละครในระดับกอรี่ครับผม กอรี่จะมางัดกับ Ultimate เจ็ตเรย์อย่างนั้นเหรอ เออ มันได้เหรอ นิ่งเลย และตอนนี้ผมก็หันไป ทายาที่ปากของผม <laughs> พิมพ์มาแล้ว ว่านะ มันโอเคอย่างนั้นเลย เอาเอาออกด้วย เอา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 ใส่แล้วเอาออก อ๋อมันเป็นลายเซ็น มันเป็นลายเซ็น แล้วยังไง เฮ้ย เป็นลายเซ็นให้กอตลี่เนี่ยนะ แล้วจังหวะนี้ ผมถึงกับจุกตูดกันเลยทีเดียว เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอายังไง โอเคก็เจี้ยแล้ว <laughs> มันได้แค่นี้จริงดินะฮะ ใครที่มีความคิดเห็นยังไงว่า ตัว Ultimate ตัวนี้เนี่ย มันควรแลกได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ ไม่งั้นผมอาจจะสนใจและก็แชทไปหาคุณก็ได้นะครับ เออหมายถึงคอมเมนต์อะ <laughs> แต่ว่า แบบนี้ มันไม่ไหวนะครับนี่ โอ้ ทองตัวนี่เหรอ โอ้แถมแถมกล่องวาเลนไทน์นะฮะ โอ้โหเจ็บจี๊ดกันเลยทีเดียว เอ้ยเจ็บจี๊ดจนร้อนในระบม เอาเลยครับมาอีกแล้ว กับการกด yes ไปเลย และกด Ultimate ลิโดแมนโอ้อ้าวโอ้โหแดง แล้วก็ อะไรอ่ะ ตัวเติมสามตัว กล่องซานต้าหนึ่ง และ และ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 ไม่เพิ่มอะไรเลย อ่ะ ถ้าเขากดเขียวมาเนี่ย ผมเจ็บจี๊ด หวานเจี๊ยบแน่ๆ มันใช่ใช่ไหม <laughs> น้ำตาจะไหล เก้าสิบเก้า ตัว แอนตัวละคร นะฮะ ให้ไม่ได้ corrupted อะไรพวกนี้หน่อยเหรอเอ้ย บ้าไปแล้ว มันใช่หรือเปล่า <laughs> คุณที่จะได้สัก corrupted อะไรอย่างนี้บ้างสิ ไม่ได้เลยนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ทำการ ส่งไปหาเขานี่ใครนะฮะ ได้อะไรมาดูกัน เจ็บจี๊ด และตอนนี้ ผมก็ มองไปที่เขาครับ ว่าเขาจะมีข้อเสนอที่เราเนี่ย ดีต่อใจหรือเปล่า แต่ตอนนี้อ๋อออซิงด้วยนะฮะ เขายังซิงเออไม่ใช่
เขาขอโทษ
เขาให้ลายเซ็นนะครับ โคตรเยอะนะฮะ นี่มันกองทัพลายเซ็น แต่จะเอาไปทำอะไร เฮ้ยกองทัพลายเซ็นแต่ไม่มีคอรับแต่สักตัวเนี่ย มันก็ว้าวุ่นสิครับ ระดับ Ultimate โอ้ fuck ระดับ Ultimate และตอนนี้ผมร้องเสียงหลงกันเลยทีเดียวว่า มันไม่ได้ตามที่ต้องการ มัน ไม่ได้เลยนะครับ ยังไงเนี่ย เฮ้ยขอเสนอโดนใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะ ว่าผมเนี่ย ควรจะแลกในระดับไหนนะครับ แบบนี้กด Lady and Gentleman ไปเนี่ย แน่นอนว่าแห้งกิบขาดทุนย่อยยับกระปีปูปั๊มแน่นอนฮะ ไม่เหลือ เออ และจังหวะนี้ ผมก็กด cancel ไปครับผม และก็กด yes อีกแล้วนะฮะ ไม่น่าเหลือแน่ๆ ไม่น่าเหลือ ปู้ แล้วกด เอาละครับท่านผู้ชมครับ และแล้ว เราก็ได้กล่องวาเลนไทน์มาอีกแล้วครับผม อ๋อกล่องวาเลนไทน์หนึ่งกล่องนะครับ แต่มาแลก Ultimate เจเลยได้เลยนะครับเนี่ย ได้ก็เชียร์แล้ว <laughs> พีทเถอะพีท พีททีเนี่ย ผมถึงกับจุกจนกากเลือด นอนดิ้นไปกับพื้นแน่นอนครับ ถ้าเซตนี้ ไม่ไหวเฮ้ย พีทก็เจียแล้ว เหลือจังหวะนี้ ผมก็ไม่เห็นข้อเสนอโดนใจอะไรเลย เฮ้อให้ตายเถอะ พิมพ์บอกว่าให้ข้อเสนอที่แบบ for good good อะทำไมไม่มีเลย และบุคคลคนนี้ ว่ายังไงครับ ขอชมข้อเสนอหน่อย เออพิมพ์อะไรมา <laughs> เขาก็ทำการพิมพ์มาหาผมครับ เฮ้ย พิมพ์มาอย่างเดียวไม่เสนออะไรเลยนะครับเนี่ย แต่ผมก็ทำการเปิดแชทเข้าไปครับ เขาบอกว่า โอ เอ็ม จี คุณนะฮะ คุณสามารถเซ็นลายเซ็นให้ผมได้ไหมสำหรับเลื่อย ใช่ป่ะ เซ็นลายเซ็นให้หน่อยอะไรเงี้ย แล้วแล้วตูเซ็นได้ที่ไหน ตูยังเซ็นไม่ได้ฟรัก และเขาก็ นิ่งไปเลยครับ หรือยังไง เฮ้ย เซ็นให้หน่อยดิ <laughs> เซ็นก็เชียร์แล้วนะครับ เซ็นได้ที่ไหน งั้นก็เอาตรงตัวมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมย่อยกิน <laughs> ทุย และจังหวะนี้ ผมจึงก็เจ็บจี๊ด ไม่ได้ข้อเสนอ แถมให้เซ็นลายเซ็นอีก ฟรัก และหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็เลยมุดไปเซิร์ฟอื่นต่อ เฮ้ย อาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะ ผมไม่รู้ว่าผมไปเซิร์ฟไหน แต่กดเข้าไปเหอะตอนเนี้ยได้หมดทุกเซิร์ฟอะ ฮ่า โคตรจี๊ดหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว แล้วหลังจากนั้น ผมไม่รู้ว่าผมมาเซิร์ฟไหน แต่กดไปเถอะครับ แต่ ก็ช่างมันเตอะนะฮะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็มุดมาใน Trading Plaza แล้วก็มาพิมพ์เหมือนเดิมครับ มาดูข้อเสนอกันดีกว่า ว่าในนี้จะได้อะไรกันบ้าง และในนี้ครับ ผมก็ส่ง Ultimate ไป และเขาก็ ส่งมาแล้วครับท่านผู้ชมกอรี่นะฮะ ระดับตุ่มตู้ กลับเรื่อยนะฮะเฮ้ย อะไรกันเนี่ยไม่ใช่เลยนะ ไม่ใช่เลยหนาไม่ใช่เลยหนาแบบนี้เจ็บจี๊ดหนาแล้วก็มาแล้วครับท่านผู้ชมตัวนี้ยังไง เขา ก็เสนอเขาจะเอาอะไรมาแลกครับท่านผู้ชมโอ้ fuck โอ้ fuck cancel เองด้วย <laughs> เขารู้ตัวอยู่แล้วครับ ว่ามันไม่ได้แน่นอนนะฮะ เฮ้ยยังไม่เห็นหน้า corrupted สักตัวเลยนะ ดีจงดีเจเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะครับตัวแร่ๆหน่อยอะ ไม่เห็นเลยสักตัวเดียวเฮ้ย เฮ้ยเหลืองบ้านครังจะบ้าหรือแรกก็บ้าเร็ว จังหวะนี้ผมก็เลยทำการปฏิเสธแบบไร้เยื่อใยนะฮะ โอ้ใส่สุดจริงๆนะครับยัน epic ยาวยันหางว่าวกันเลยทีเดียว แล้วนายถึงกับระเบิดกันเลยทีเดียวครับ โคตรซีดเออ และแล้วผมก็ทำการ ปรงชีวิต นะครับผม <laughs> เฮ้ย ยังไงเนี่ย มันควรที่จะเทรดได้อะไรกันบ้างนะครับ เราก็ลองพิมพ์กันมาบอกในคอมเมนต์กันได้นะครับผมเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับทุกคน ยังไง ผมก็จะ จะ จะ จะคิด <laughs> มันมีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมเนี่ยและตอนนี้ผมก็รอคนที่จะเทรดมาหาผมครับ <sighs> ข้อเสนอน่ะ ผมน่ะ ผมน่ะเออมาละ กดไปเลยข้อเสนอ ข้อเสนอ ข้อเสนอก็ โดนใจจริงๆใจมากเออจุกเลย เอ้ย สนับสนุนโดยร้าน Jinkung ชาบร้านของผมเองครับผมแน่นอนว่าการเข้าร้านเนี่ยผมมีวิธีที่โอเคกว่านี้นะครับนั่นก็คือเข้ามาที่หน้าเฟซผมนะฮะและก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีลิงก์แบบนี้นะครับผมเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นร้านค้าหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดลงมาด้านล่างครับก็จะมีกล่องสุ่มประมาณนี้ครับผมช่วงนี้เนี่ย ก็จะแจกหนักหน่อยนะฮะสุ่มได้ตัวละครมารับที่หน้าเฟซอันเดิมอ่ะมันก็จะไม่งงนะ ถ้ามีแค่ลิงก์นะครับมันจะงงนะครับเอาง่ายๆคือเข้าหน้าเฟซก่อนและจะไม่งงเออมันจะไม่งงเพราะว่าเมื่อคุณสุ่มตัวได้แล้วเนี่ยคุณจะไม่งงว่ารับตัวที่ไหนนะครับคุณก็แค่กลับไปที่หน้าเฟซอันเดิมแล้วก็เอารูปน่ะที่คุณสุ่มได้นะครับส่งมาที่เฟซจบเลย